คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คนงมงาย
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณวันชัยคุณวนิดาสุขถาวรากรและครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพสร้างกุศลอุทิศแก่บิดามารดา นส.สิริสุดาสุถาวรากรญาติและเทวดาทั้งหลาย ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัส ว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการที่ให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณวันชัยคุณวนิดาสุทาวรากรและครอบครัว ทั้งบิดามารดานส.สิริสุดาสุทาวรากรญาติและเทวดาทั้งหลายทุกท่านขอจงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งปวง ขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้เป็นวันศุกร์รายการตามทางพระพุทธเจ้าว่างเว้นไปหนึ่งคืนนะครับพบกันในคืนวันเสาร์คืนวันเสาร์จะเป็นศรัทธาของคุณประนอมใจหนักแน่นรับเป็นเจ้าภาพ ก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณประนอมใจหนักแน่นกันในคืนวันเสาร์นะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้า ต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
มาขุดมาลื้อ มาศึกษาหาความเข้าใจกันตรงเนี้ย นะหรือจะพูดกันอย่างเข้าใจง่ายๆก็เอา วันนี้พูดถึง ประโยชน์ จากการมีชีวิต เป็นการเพิ่มเติม เป็นกระสายยาจากเมื่อวานนี้อีกทีนึงก็แล้วกันนะครับ ก็ได้เห็นว่าชีวิตของเรานี่นะ มันสำคัญนะท่านผู้ฟัง อย่าเห็นว่าไม่สำคัญ ชีวิตนี่ต้องสำคัญเหนืออื่นใด เพราะว่าทำหมดชีวิตเสียแล้วก็ไม่มีท่าเลยเชียวนะ ไม่ผิดอะไรกับลูกฟักลูกแฟงนอนกลิ้งนอนเกลือกไม่กระดิกกระดิ้น นั่นแหละครับชีวิตที่ คนที่มันขาดชีวิตจะเป็นอย่างนั้น แม้แต่พระพุทธเจ้า ยังให้ความสำคัญต่อชีวิตอันดับหนึ่ง นั่นคือ ไม่ให้เบียดเบียนฆ่าสัตว์ตัดชีวิตกัน นะนั่นหมายถึงให้ความสำคัญต่อชีวิตอันดับหนึ่ง ให้ความสำคัญต่อทรัพย์เป็นอันดับสอง ให้ความสำคัญต่อความรักเป็นอันดับสาม ให้ความสำคัญต่อการซื่อสัตย์สุจริตเป็นอันดับสี่ ให้ความสำคัญต่ออัตภาพร่างกาย นะเป็นอันดับห้า นี่ท่านผู้ฟัง ขอให้เราได้เข้าใจนะ เนี่ยศีลที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ห้าข้อเนี่ย พระพุทธเจ้าเล็งเห็นความสำคัญของชีวิตเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเนาะ นะส่วนอันดับที่ห้านี่เรื่องร่างกายและก็จิตใจ นะไม่ให้มัวเมาไม่ให้เพลิดเพลินอยู่กับสิ่งเมา เมื่อเป็นเช่นนี้เราก็ หยิบยก คำสอนของพระพุทธเจ้า มา โยนิโสมนสิการนะ โยนิโสมนสิการใส่ใจกันเข้าไว้ มาทำความเข้าใจกันสิ ว่าในเมื่อเรามีชีวิตแล้ว นะก็ต้องหาประโยชน์จากการมีชีวิต เพราะชีวิตนี่มันเป็นสิ่งสำคัญ เมื่อได้ชีวิตมาแล้วไม่หาประโยชน์จากการได้ชีวิตมา เกิดมาก็เป็นคนไร้ประโยชน์หาประโยชน์ไม่ได้เลย นะแม้แต่ตนเองก็ไม่สามารถที่จะสร้างประโยชน์ให้กับชีวิตของตนเองได้ ภาษาอะไรจะไปสร้างประโยชน์อย่างส่วนอื่นๆได้ เพราะฉะนั้นชีวิตเรานี่ เมื่อได้มาแล้ว ก็ต้องหาประโยชน์จากการมีชีวิตให้ได้ นะอย่ามองเห็นชีวิตเป็นสิ่งที่ไร้ค่า แล้วก็มาฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ของผู้อื่น หรือไม่ก็ฆ่าชีวิตของตนเองทำลายชีวิตของตนเอง นั่นเรียกว่าเป็นคนสิ้นคิดนะไม่รู้จักคุณค่าของชีวิตก็เลยไม่ได้ประโยชน์จากการมีชีวิตกลับสร้างโทษสร้างบาปจากการมีชีวิตซะด้วยซ้ำไป เอาชีวิตเรานี่นะท่านผู้ฟัง มันมีส่วนประกอบสำคัญอยู่สามส่วนนี่พูดกันแบบธรรมะข้างรั้วเลยนะ ข้างวัดไม่ใช่ข้างรั้วยังไม่เข้าไปพูดในวัด พูดธรรมะแบบข้างรั้ววัดก็แล้วกันว่าชีวิตเรานี่ มีส่วนสำคัญอยู่สามส่วน คือมีกาย สองก็คือมีวาจา สามก็คือมีจิตใจ นะ มีจิตใจ ถ้าเรามีความเข้าใจว่า ชีวิตเรานี่มันมีส่วนสำคัญอยู่สามส่วนนะ มีกายมีวาจาแล้วก็มีจิตใจ แต่นี่ความสำคัญมันอยู่ตรงที่ว่า เราท่านทั้งหลาย มีกายเอาไว้ทำอะไร มีวาจาเอาไว้ทำอะไร แล้วก็มีจิตใจนี่เอาไว้ทำอะไร ประโยชน์ทางกายเนี่ยมันมี ประโยชน์ทางวาจามันก็มี ประโยชน์ทางจิตใจมันก็มี ในเมื่อฟังธัมมะวันนี้เราก็ต้องมาเริ่มต้นกันแล้วนะ เริ่มต้นทำความเข้าใจกันสมัย ไอ้ที่ผ่านๆมานี่มันจะถูกต้องหรือมันจะผิดพลาดอะไรก็เอาละมันอดีตนะผ่านไปแล้วก็แล้วกันไป เริ่มต้นวันนี้กันใหม่ให้รู้ให้เข้าใจว่าเรามีกายเอาไว้สร้างประโยชน์ให้กับชีวิต มีวาจาเอาไว้สร้างประโยชน์ให้กับชีวิต แล้วก็มีจิตใจ มีจิตใจเอาไว้สร้างประโยชน์ให้กับชีวิต เนี่ย ถ้าอย่างนี้แล้วก็ เราจะรู้คุณค่าของชีวิตอย่างมากเลยทีเดียว เพราะว่า ทุกคนแหละครับมีกายมีวาจาแล้วก็มีจิตใจ มันจะแตกต่างกันตรงที่ว่าใครจะใช้กายวาจาและจิตใจสร้างประโยชน์ได้มากหรือว่าเป็นคนไร้ประโยชน์ซะเลย นะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย มีกายก็ทำลายประโยชน์ของชีวิตที่ควรจะได้ มีวาจาก็พูดทำลายประโยชน์ของชีวิตที่ควรจะได้ มีจิตใจก็คิด ในสิ่งที่ไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อชีวิตจิตใจเลย กลับมีกายเอาไว้สร้างโทษสร้างพิษสร้างภัยให้กับชีวิต มีวาจา ก็เอาไว้สร้างโทษสร้างภัยให้กับชีวิต มีจิตใจ ก็เอาไว้สร้างโทษสร้างภัยให้กับชีวิต ถ้าอย่างนี้แล้วก็ให้รู้ไว้ด้วย ว่าเป็นการมีชีวิตที่ไร้ประโยชน์ นอกจากจะไร้ประโยชน์และยังได้เกิดโทษอีกด้วยนะ เพราะกายไปทำให้ผู้อื่นเข้าทุกข์และเดือดร้อนนี่ ชีวิตของตนเองนั่นแหละจะต้องได้รับความทุกข์ได้รับความเดือดร้อน อย่าคิดว่าฆ่าเขาเบียดเบียนเขาและเราสนุกเหลือเกิน ได้กินเนื้อกินหนังกินมังสา โธ่ชีวิตเขาเขาก็รักชีวิตเราเราก็รัก การเบียดเบียนกันอย่าคิดว่าได้ประโยชน์มันเสียประโยชน์อย่างใหญ่หลวง เพราะชีวิตนี้ จะต้องไปตกนรกหมกไหมได้รับความทุกข์เดือดร้อนอย่างสาหัสสากรรจ์ เพราะการใช้ชีวิต นะต่อใช้กาย ไม่สร้างประโยชน์แต่กลับเป็นการสร้างพิษสร้างโทษให้กับชีวิต จึงมีกาย นะต้องมีไว้เพื่อสร้างประโยชน์จึงจะถูกนะ อย่ามีกายไว้เพื่อทำลายประโยชน์ของตนเอง ประโยชน์สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือประโยชน์ของชีวิต อย่าได้ใช้กายทำลายประโยชน์จงใช้กายสร้างสรรค์ประโยชน์ให้กับชีวิต ใช้วาจาสร้างประโยชน์ อย่าให้ปากของเราวาจาของเรานี่ ไปกล่าวโทษกล่าวร้ายใส่ร้ายใครเขา นะสำรวมปากอย่าให้ปากเนี่ยพูดในสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัย แม้แต่ความเป็นพิษเป็นภัยแก่ตนเองก็อย่าพูด เป็นพิษเป็นภัยแก่ผู้อื่นก็อย่าพูด การพูดโกหก การพูดหลอกลวงการพูดส่อเสียดการพูดใส่ร้าย นะด้วยคำพูดนี่อย่าคิดว่าเป็นการดี เป็นการทำลายประโยชน์ของชีวิต บางคนนี่พูดส่อเสียดพูดโกหกหลอกลวงเป็นว่าเล่น เห็นเป็นสนุกเป็นขนอง อันนี้ไม่ถูกต้องเลยนะ ขอให้รู้ไว้ด้วยว่าเป็นการทำลายประโยชน์ของชีวิตอย่างร้ายกาจ ถ้าลงมีปากเอาไว้ทำลายประโยชน์ของตนเองทำลายประโยชน์ของผู้อื่นอีกด้วยแล้วก็ให้รู้ไว้ด้วยนั่นคือโรคปากเสีย ซึ่งจะต้องระมัดระวังเพราะมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับชีวิต มีจิตใจ ก็ต้องให้จิตใจนี่สร้างสรรค์ประโยชน์ให้กับชีวิต อย่าไปคิดในสิ่งที่ชั่วอย่าไปคิดในสิ่งที่ร้ายอย่าไปคิดอยากได้ของใครๆเขาอย่าไปอาฆาตปองร้ายผู้อื่น อย่าให้ใจมีความรู้ผิดเห็นผิดคิดผิดอันนี้สำคัญ ฉะนั้นชีวิตเรานี่ จะต้องให้ ส่วนประกอบของชีวิตเกิดประโยชน์แก่ชีวิต กายวาจาแล้วก็ใจนี่เป็นส่วนประกอบของชีวิตนะท่านสาธุชนทั้งหลายให้รู้ไว้ด้วย ถ้าไม่มีชีวิตนะ กายมันก็กระดุกกระดิกกระดักกระเดี้ยอะไรไม่ได้หรอกนะนอนนิ่งใครจะเอามีดไปแทงเอาเลื่อยไปหั่น มันก็ไม่กระดุกกระดิก แต่เพราะมีชีวิตกายนี่จึงเคลื่อนไหวได้ ทำความดีทำความชั่วได้ ในเมื่อกายนี่มันเนื่องมาจากชีวิต มีชีวิตก็มีกาย ก็ควรจะให้กายนี่สร้างประโยชน์ให้กับชีวิต นะอย่าให้กายนี่มาทำลายประโยชน์ของชีวิต เพราะว่าชีวิตนี่เป็นหลักสำคัญของกายวาจาใจ มีวาจาก็ให้เป็นวาจาที่สร้างประโยชน์ มีจิตใจก็ขอให้จิตใจได้สร้างประโยชน์ พระพุทธเจ้าสอนประโยชน์นะ สอนประโยชน์เอาไว้ในปัจจุบัน สอนประโยชน์ไว้ในภายภาคหน้า สอนประโยชน์อย่างยิ่งในแต่ละประโยชน์นี่ควรจะทำยังไง เนี่ยพระพุทธเจ้าไม่ได้ทอดทิ้งเราหรอก พระพุทธเจ้ายังสอนให้สร้างประโยชน์ในปัจจุบัน เพื่อความอยู่ดีกินดีมีหลักฐานมั่นคง ด้วยการประกอบอาชีพสุจริต นะหลักธัมมะสำหรับประโยชน์ในปัจจุบัน นั่นก็คือ นาอุฏฐานสัมปทา มันขยันนะขยันมันแสวงหานี่ประโยชน์ในปัจจุบันนะ อารักขสัมปทา นะ มัน รักษาได้มาแล้วก็รู้จักเก็บรู้จักรักษา ทรัพย์ที่แสวงหามาได้ด้วยความหมั่นนี่ไม่ให้เป็นอันตราย รักษาหน้าที่รักษาการงานของตนไม่ให้เสื่อมเสีย เนี่ย กัลยาณมิตตา มิตตตา นะความมีเพื่อนเป็นคนดีไม่คบมันคนชั่วคนบาปคนอกุศลนี่ไม่คบ คบแต่คนดีมีศีลธรรมนี่หลักธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอน แล้วก็สมชีวิตา เลี้ยงชีวิตตามสมควรแก่กำลังทรัพย์ที่หาได้นะ ไม่ฝืดเคืองนักและก็ไม่ฟุ่มเฟือยนัก รู้จักประหยัดกันซะบ้าง อย่าสนุกขนองกับการกู้หนี้ยืมสินเข้ามา เพราะการกู้หนี้ยืมสินเข้ามาเนี่ยมันไม่โก้หรอกครับ นะเพราะมันมีทุกข์ตามมาข้างหลังจะต้องใช้ทั้งต้น แหมเป็นห่วง เพราะระยะนี้ไม่มีใครเชิญชวนให้รู้จักประหยัดมัธยัสถ์รัดเข็มขัดเหมือนสมัยก่อนๆนะ สมัยก่อนๆที่ผมตัวเล็กๆเด็กๆเนี่ยยังได้ยินให้รู้จักรัดเข็มขัดรู้จักประหยัดรู้จักมัธยัสถ์รู้จักอดออม และมีธนาคารเกิดขึ้นด้วยหลักธรรมะนั่นก็คือออมสินนี่โฆษณาให้ธนาคารซะเลย นั่นแหละคือหลัก ธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอน แล้วบัณฑิตก็สอนลูกสอนหลานให้รู้จักมัธยัสถ์ให้รู้จักอดออม ให้รู้จัก ใช้จ่ายตามสมควร แต่ก่อนนี้เขาแจกกระป๋องกันนะกระป๋องออมสินโอ้ยแจกให้ลูกให้หลาน นะให้เงินลูกไปโรงเรียน วันละ3 บาท5 บาทนะวันละ6 สลึง ถ้าลูกประหยัดได้ก็มาใส่กระป๋องไว้นะลูกนะโอ้ยไปโรงเรียนก็ใช้บาทเดียวเอาเก็บมาบ้านซะ50 สตางค์เก็บมาบ้านซะสลึงหนึ่งเพื่อจะได้มีเงินใส่กระป๋องเก็บไว้ ใส่กระป๋องดังแกลกและยิ้มชื่นใจ มีเงินอยู่ในกระป๋องออมสินเป็นไง สมัยนี้นะกระป๋องออมสินไม่มีใครก็เอาแล้ว แล้วก็ทำหมูทำไก่เอาไว้หยอดออมสินเดี๋ยวนี้ขายไม่ออกสมัยก่อนนี่โอ้ยขายออก เข็นมาหน้าบ้านพลึบเดียว ปลายกระป๋องออมสินเนี่ยมันไม่ค่อยสวย เหมือนหมูเหมือนไก่หยอดไปแล้วมันเหม็นเป็นเฟอร์นิเจอร์ประดับบ้านสวยดีด้วย น่าออกจากบ้าน ไปทำงานทำการเย็นกลับมาเหลือเงินเศษตังใส่หยอดใส่หมูใส่ไก่ใส่กระป๋องกันไว้ นั่นคือหลักธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอน ในหลักสมชีวิตาไงเนี่ยนะ ฉะนั้นหลักการสร้างมาตรฐานสร้างประโยชน์ให้กับชีวิตในปัจจุบันนี่นะคืออุอากาสะ อุนี่ก็คืออุทานสัมปทา ถึงพร้อมด้วยความหมั่น ประกอบกิจการงานเลี้ยงชีพเลี้ยงชีวิต นะรวมถึงการศึกษาเล่าเรียนนะทำธุระหน้าที่การงานของตนให้มันดี ได้งานแล้วก็ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ขยันต่อหน้าที่ทำงานอย่าให้ค้าง ให้นายจ้าง นะหรือผู้เป็นเจ้าเป็นนายสบายใจ งานสำเร็จเสร็จทันกาลเวลาไม่อืดอาดขี้เกียจอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นหลักธรรมะนะที่พระพุทธเจ้าสอนนะ อาก็คืออารักขสัมปทา ถึงพร้อมด้วยการรักษา ทรัพย์ที่แสวงหามาได้ ไม่ให้เป็นอันตราย รักษาหน้าที่ที่รับผิดชอบปฏิบัติหน้าที่ที่รับผิดชอบอย่างเคร่งครัดไม่ให้เสื่อมเสียเนาะ กัลยาณมิตรตากะนี่นะกัลยาณมิตรตา นะคบเพื่อนที่ดีไม่คบคนพาล สมชีวิตาก็เลี้ยงชีวิตในทางที่ถูกที่ชอบไม่ฟุ่มเฟือย แล้วก็ไม่ฝืดเคืองจนกระทั่ง เป็นโรคผอมแห้งแล้งน้อยขาดอาหารเพราะอดอดอยากอยากมีเงินก็ไม่ยอมใช้จ่ายอันนี้ไม่ถูกอีกเหมือนกัน นะ เอาละ ในชีวิตเรานี่มีกายเอาไว้สร้างประโยชน์ปัจจุบัน มีวาจาเอาไว้สร้างประโยชน์ปัจจุบัน มีจิตใจเอาไว้สร้างประโยชน์ปัจจุบันตามหลักที่พระพุทธเจ้าสอน ส่วนประโยชน์ในภายภาคหน้าอันนี้ก็สำคัญอีกเหมือนกันนะท่านผู้ฟัง เพราะประโยชน์ในภายภาคหน้านี่สำคัญตรงที่ว่าชีวิตเราไม่ได้มีปัจจุบันนี้อย่างเดียว มันมีอนาคต อดีตก็ผ่านไปแล้วก็ช่างมันเถอะนะอย่าไปคิดถึงมันถ้าคิดถึงทีไรก็เอามาขึ้นกิโลช่างมาเลยช่างมันผ่านไปแล้วนี่นะ ทำประโยชน์ปัจจุบันให้ถึงพร้อม แล้วก็สร้างประโยชน์ในภายภาคหน้าให้ถึงพร้อมด้วย ทำไงประโยชน์ในภายภาคหน้า พระพุทธเจ้าตรัสสอน ว่าชีวิตควรจะสร้างสรรค์ประโยชน์ภายภาคหน้าไว้ด้วยนั่นคือหนึ่ง ศรัทธาสัมปทาถึงพร้อมด้วยศรัทธา นั่นหมายถึงต้องเชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อ เชื่อพระพุทธเจ้านี่ดี เชื่อพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยดี เชื่อพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าเนี่ยดี เชื่อหลักกฎแห่งกรรม ทำดีได้ดี นะทำดีได้รับผลดี ทำชั่วก็ได้รับผลเชื่อชั่วเชื่อกฎแห่งกรรมอย่างเงี้ย นะดีแหมสมัยนี้ขอแวะนิดหนึ่งเถอะ นะพระคุณเจ้า เมื่อวานนี้พระคุณเจ้าโทรศัพท์มาไม่บอกชื่อเดี๋ยวเสียชื่อวัด พระลูกวัดโทรมา บอกอาจารย์ช่วยเขียนหนังสือให้หน่อยบอกเขียนหนังสือเรื่องอะไร เขียนหนังสือชี้แจง เรื่องของการ ถวายสังฆทานเนี่ยมันสะเดาะเคราะห์สะเดาะกรรมไม่ได้หรอก แต่ว่ามีพระเจ้าอาวาสท่านก็ป่วยนะ และก็รองเจ้าวาสเนี่ยโหมโรงกันเป็นการใหญ่ใครมีเคราะห์มีกรรมก็ให้มาสะเดาะซะ ญาติโยมมากันไม่ได้ขาดสายเลย ทำยังไงดีละอาจารย์อาตมานี่ฟังโยมแล้วเนี่ย แน่ปลื้มใจ อยากจะให้เขียนเอกสารอาตมาจะเอาไปพิมพ์แจก ให้ญาติโยมได้รู้ได้เข้าใจว่าการทำบุญสังฆทานน่ะมันไม่ใช่ทำเพื่อสะเดาะเคราะห์สะเดาะกรรม แต่เป็นการทำให้เกิดบุญสร้างบุญให้กับชีวิต ผมก็บอกว่าโอ้ยงานใหญ่พระคุณเจ้าอย่าไปทำเลยนะทำแล้วเดี๋ยวพระคุณเจ้าก็อยู่วัดไม่ได้แล้วโดนไล่ออกจากวัดอีกอะไม่กลัวหรอก นะอาตมาพร้อม แหม เจอพระคุณเจ้าใจเด็ดรักษาพระธรรมคำสอนของพุทธเจ้าไว้ น่าอนุโมทนาสาธุเอ้าก็เลือกกันก็แล้วกันนะท่านสาธุชนทั้งหลาย สงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าเท่านั้นนั่นหมายถึงสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติถูกต้องตามพระธรรมวินัย จึงจะได้ชื่อว่าสงฆ์สาวกของ
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยศรัทธาของคุณวันชัยคุณวลีดาสุทาวรากรและครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพ สร้างกุศลอุทิศให้แก่บิดามารดานส.สิริสุดาสุทาวรากรญาติและเทวดาทั้งหลายขออนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณวันชัยคุณวลีดาสุทาวรากรและครอบครัวมาณโอกาสนี้ครับคืนนี้เวลาหมด ต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันเสาร์นะครับคืนวันเสาร์จะเป็นศรัทธาของคุณประนอมใจหนักแน่นรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณประนอมใจหนักแน่นกันในคืนวันเสาร์นะครับคืนนี้เวลาหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่คุณวันชัยคุณวนิดาสุทาวรากรและครอบครัว บิดามารดานส.สิริสุดาสุทาวรากรญาติและเทวดาทั้งหลายทุกท่านรวมถึงท่านผู้ฟังทุกท่านด้วย สวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คนงมงาย